สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่วังคำชนคำชะโนดสองพี่น้อง มาที่ศาล พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา ดินแดนมหัศจรรย์ ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ครับผมของวังคำชนครับผม ตามที่บุญผลา ได้เห็นกับตัวเองครับพี่น้อง ก็มีเรื่องเล่าระทึก หรือว่าเหตุการณ์หน้าขี้หน้าค่ามากมายครับผมสายย่านของพ่อปู่ และแม่ย่าของเฮาครับผม ครับก็อยากบอก เสียงตามสายมา ท่านใดที่เป็นสายชาญสายย่าน เราลูกหลานพญานาคราชครับผม พลาดบ่ได้ครับสถานที่แห่งนี้ จะแม่นศักดิ์สิทธิ์แท้ศักดิ์สิทธิ์ว่าพี่น้องเอ้ยครับผม มือนี้ก็เช่นกันครับผม มีปู่นนท์ครับเดินทางไกล มาจากลพบุรีครับพี่น้องครับ มาเยี่ยม สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับผม ครับ ก็อยากจะบอกสายชาญสายย่านลูกหลานพญานาคราช ได้เห็น ได้ชมได้เมืองน้ำกันครับผมเพราะว่า บ่ บ่แม่นง่ายที่ปู่นนท์ จากลพบุรีจะเดินทางมาหาครับ ส่วน บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับพี่น้อง อันนี้ก็คือหัวใจ หรือว่า เป็น สิ่งจะขาดบ่ได้ครับที่ทุกท่านเดินทางมาครับผมบางท่านก็เห็นบางท่านก็บ่เห็นนะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้บ่ได้ไกลจากศาลครับผมใกล้ๆแค่ยี่สิบเมตรหรือสิบเมตรกว่าๆครับผม ครับอยู่ข้างเงาต้นบักเดือนี่ครับผมมื้อนี้ก็ เห็นแปลกๆอีกแล้วครับพี่น้องบุญผลาก็ได้ครับ มาเมืองสะดุดตาผมอีกแล้วครับผม คือก้อนหินไหมพี่น้อง ก้อนหินกรวดที่เขาเจ้าเทปูนเนาะ มันสิเป็นหินภูเขานะแม่พี่น้องครับนี่ไหม ครับมันมันคือ มีบางสิ่งบางอย่างเที่ยวอยู่นี่ไหมพี่น้องอยู่ใต้น้ำเด้อครับภาพนี่ครับผม เป็นมันเป็นหลอนๆเป็นสะอาดสะอาดคือมีหยังมาเที่ยวทางอยู่อย่างสีหน้าพี่น้องครับผม ครับนี่คืออยู่ข้างบ่อน้ำครับผมนี่คือหินอยู่ข้างบ่อน้ำครับมันเป็นสะอาดสะอาดธรรมดามันต้องมีขี้ไคลน้ำหรือว่า มีหยังเกาะแม่นบ่ครับผมคือส่วนอื่นแต่ว่าหมองนี้นี่ มี สะอาดไหมครับผมครับหินจะสะอาด ขาวครับผมครับประมาณนี้เนาะที่บุญผลาได้สะดุดตาครับผม ครับก็ได้นำให้พ่อแม่พี่น้องเมืองได้เห็นน้ำกันเมืองน้ำกันนี่แล้วพี่น้อง ถ้าจังไดก็ฝาก ทางช่องเด้อพี่น้องเด้อฝากกด ถูกใจกดติดตาม Subscribe แจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดสิ่งดีๆครับผมที่แอดจะพยายามหามาให้พ่อแม่พี่น้องเมืองครับผม อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับผม เมืองดูพี่น้องขี้ไข่น้ำบ่จับครับผม คือมีหยังเที่ยวนี่แหละครับ ครับเที่ยวอยู่ใต้น้ำครับผมนี่ครับผมออกขาวขาว ขาวจนสะอาดครับผมก็ว่าได้ครับผมจนเหลี่ยมม่องๆพี่น้องเอ้ยครับ ครับสถานที่ กะมาง่ายครับพี่น้องอยู่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรวัดป่าคำชนบ้านโนนท่านหมู่หนึ่งไผกะมาง่ายครับผมถ้าผ่านไปผ่านมาก็เรียนเชิญเจริญพรทุกท่าน บุญผลาก็อยากให้พบให้พ่อน้ำกันเนาะพี่น้องครับผู้อยู่ทางไกลก็สิเห็นครับผมเช่นปู่ขุนวังศาลที่ตั้งจากงานอยู่ในวังนี่แหละครับผมครับพบปู่ขุนวังนี่ศักดิ์สิทธิ์เด้ครับผมครับ มากราบมาไหว้มาขอโชคขอพรครับผมแล้วก็จะพาพี่น้องไปชมเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นข้างหน้านี้ครับผมเรียนเชิญครับชมไปน้ำกัน
ถ้าได้เห็นก็เห็นกับตาตัวเองถึงจะเชื่อ ไม่เห็นก็ไม่เห็นก็ไม่ต้องเชื่อกัน ทุกอย่างทุกอันเนี่ยมันมันแปลว่าอยู่ด้วยความด้วยความ ศรัทธานี่แหละ
ครับผม
ความศรัทธามัน ความศรัทธาของคนเฮานี่
เออ
มันก็คือกันนั่นล่ะ
เออเดี๋ยวให้หลวงปู่
เออก็คือกันอยู่กันว่า
ทำอะไรให้ดูนะ
คือคือกันว่าด้วย ความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธองค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่าได้ประสาท ให้พรกับ ทุกๆพระองค์ ให้ให้พรมาก เรียกว่าเราก็ต้องเชื่อเชื่อเชื่อได้เชื่อได้ความศรัทธาของเฮา เชื่อในความศรัทธาของเฮาถ้าเฮาบ่ศรัทธา อันนั้นไอ้หยังก็บ่เกิดประโยชน์ได้ดอกศรัทธาของเฮาคือศรัทธาศรัทธาที่แรงกล้า ศรัทธาที่ศรัทธาที่แรงกล้าบ่ได้ล่ะโอ้ยมันโอ้ย
ปู่เรียกมา
อันหนึ่งก็ว่าอันหนึ่งอันหนึ่งมันมันไม่ไม่ไม่เจ็บนั่นน่ะอันหนึ่งมันไม่เจ็บต้องเอาสองอันเลยเนี่ยมันต้องเอาสองอันเลยอันหนึ่งมันไม่เจ็บ อันหนึ่งมันไม่เจ็บดอกต้องเอาสองอันเลยเพิ่นว่าเด้ล่ะ
อืม
เออเพิ่นว่าก็เพิ่นว่าเลยคือว่าเป็นหยังน่ะ ด้วยศรัทธาเนี่ยมันมีอันนี้ก็ว่าองค์รุ่นหนึ่งเด้อลูกเด้อก็ว่ารุ่นรุ่นหนึ่ง รุ่นหนึ่งของของของวัดนี่แหละก็ว่าก็ว่า
วัดป่าคำชนครับผมดาบนี่ดาบแท้ๆคมๆเลยพี่น้องครับผม
เสียเงินร้อยล้านพันล้านดอกลูกเอ้ยเนี่ยนี่วัดป่าคำชนมาเลยเอาของดีๆไปเนี่ยได้ให้ลูกหลานๆลูกเอ้ยมาเข้ามาวัดคำชนเด้อลูกเด้อก็ว่าทุกสายยานทุกพระองค์ขอเชิญที่วัดคำชน ท่านจะมาร่วมสร้างบุญกุศลนำกันเด้อ เอาเบิ่งเอา เราเบิ่งเอาเด้อลูกเด้อกันเลยว่าด้วยบุญบารมีด้วยจิตตานุพังวายะนะทิเนนังโหตุเตวะจะนังโหตุมังคลังสิเตวะจะนังโหตุมังคลังสิยะคละสมันตนีนังคลังขตุมังคละตุเมเตวะจะนังสังนังคลัง
ดาบสองอันทาบกันง้อคอหล่อพี่น้องเห็นกับตาแล้วครับผมโอ้ยเสือคักบาน
แต่ว่าคำว่าความศรัทธาของคน คือกันเลย คือคืออันเดียวกันนี่แหละลูกเอ้ยทุกพระองค์ทุกอันและทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี่ก็ว่าอันอัน ด้วยความศรัทธาของของเฮาเลยลูกเอ้ยจำคำพ่อไว้จำคำปู่ไว้ ด้วยความศรัทธาของเราเนี่ย มันจะก็เกิดเป็นความสำเร็จ รุ่นนี้เราว่ารุ่นนี้รุ่นหนึ่งรุ่นนี้รุ่นหนึ่ง
งอเลย เอองอเลยมัน
รุ่นนี้รุ่นหนึ่งเด้อ
รุ่นของรุ่นรุ่นแรกของคำชนอ่ารุ่นมีทรัพย์เนี่ย
คำส้นเนี่ยก็ว่า เออก็ว่า ร้อยล้านพันล้านก็หาไม่ได้แล้วมาโลด
อ่าคน
มาโลด วัดป่าคำส้นเนี่ยวัดป่าของเราเนี่ยมาช่วยกันสร้างมาช่วยกัน
อ่า
มาช่วยกันบูรณะให้เจริญรุ่งเรืองเด้อลูกเด้อประมาณนี้ สุขสายยานทุกพระองค์ขอเชิญที่ตรงนี้และท่านจะได้พบแต่ความสุขความเจริญต่อไปเนี่ยประมาณนี้
อ่า สองดวงแท่งบ่เขาละ
ดาบสองเล่มนี่เฮ็ดจั่งใดจั่งสิคืนน้อบาดนี้น้อย้านได้ถิ่มเลยอยู่
เขาเอิ่นว่าอย่างเขาเอิ่นว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ระว่า อยู่อยู่หม่องนี้ก็มากก็ได้ ก็เห็นท่านนี่แหละคือผู้ผู้เรียกว่าสำเร็จสำเร็จในฌานที่แก่กล้านี่แหละ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ย่อเด้อ เฮ็ดหยังก็เบิ่งเอา
อืม
เพราะว่าเออด้วยความรักด้วยความเอ็นดูด้วยความมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาที่ท่านมอบให้กับ ในในในคำส้นนี่ประมาณ เมื่อนี้ปู่ก็ดีใจหลายเรื่องมาก ดีใจถึงลูกที่มาถึงสองสามร้อยกิโลก็ต้องมากัน มาด้วยความศรัทธา
สามร้อยยังพอ หกเจ็ดร้อยนะ
เออ ก็สามสามร้อยนี่ละสามร้อยน้ำหนาขึ้นไปตัวเนาะก็ว่านี่อย่าง
ไกลขนาดไหนก็ต้องมา
อ๋อ สาธุ
สามร้อยน้ำหนา สามร้อยน้ำหนามาจะตามตัวตรงๆเลยุ
สาธ
สามร้อยนำหน้าว่าซั่นพี่น้องบ่แม่นเลาใบ้หวยให้บ่น้อปู่นนท์นี่น้อครับผม
นี่เพชรหน้าปังนะลูกเด้อเพชรหน้าปังหาเอาไว้
ค่ะ
มีก็มีพุทธคุณหลายอย่าง เนี่ยแต่ รุ่นหนึ่งของวัดคำชนเนี่ยก็ว่าลูกเอ้ยก็ว่า ค้าขายดี อยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ยเบิ่งเอาก็ว่าอันสองอันนี่คือแปะแปะแอบแปะคือความเอียงเนี่ย ก็ว่าเบิ่งเอาเด้อล่ะ อันนี้ก็จะ
ไม้เล็ก
เออ
มีดกิ่งได้กิ่งได้ดาบกิ่งๆแล้ว
อันนี้ก็สิเอาหอยไว้เพื่อเป็นว่าคนรุ่นหลังมาว่าให้มาดูนะให้ดูนี่ที่ปู่ทำเนี่ยก็ว่า ให้มาดูเอา
อืมถวายไว้นี่แหละเนาะ
ให้มาดูเอา เออ
อืมดูของจริงเลย
ผู้ ผู้ถวายของ
นะเอามาถวายอาจารย์ไว้เลยนี่
เออถวายอาจารย์ไว้โลดเลย
อืม
สาธุ
นี่แหละ งอเลยงอเลยมีดงอเลยแท่งบ่เขา
อืม
ก็ว่าเบิ่งเอาเลยก็ประมาณนี้ก็ว่าเออ
ปูมากิ่งเด้
จะได้เรียก
เออ
คนมาร่วมทำบุญกับ
แล้ว ผู้ใดมาเบิ่งก็ให้ให้เบิ่งเอาเนาะอันนี้มันของแท้เด้มันแหลมๆเนี่ยแต่สองอันเด้น่ะ
อาจารย์ เออ
เบิ่งเอาเด้อแล้วว่าประมาณ
อืมของแท้เลยแหละนี่ดาบกิ่งเด้นี่
เออ
อ่าดาบกิ่งนี่แท้เมื่อกี้นี่
เออ
ของเด้อ
อ่าของกิ่งเลยคมความ
เออ
อ่าแต่ว่า
เออ
ปูก็ได้ร่องเรียบร้อยแล้วอืมร่องแล้ว
เออ อันนี้รุ่นหนึ่งเด้อเด้อรุ่นหนึ่งเด้อลูกเด้อ
บ่เขา อืมรุ่นหนึ่งของคำชนอ่ารุ่นมีศัพท์
วัดป่าคำส้นเออ เออ
เนี่ย
รุ่นรวยทรัพย์
รวยทรัพย์รวยทรัพย์นี่
รุ่นรวยทรัพย์เรียกทรัพย์
เดี๋ยวคนมาเยอะ ก็มีดาบเนี่ย
เรียกว่าโชคลาภวาสนาเนี่ยเอาโลด
อืม
เข้ามาเอาโลด
ของคำชน
ไหนจะเห็นหัว
เออ เออเข้ามาเอา
เห็น
มีจำกัดเด้อลูกเด้อ
จ้า
มีจำกัดมีจำกัด
บ่ต้อง เออบ่ต้องไปซื้อร้อยล้านพระล้านแล้วลูกมาบูชาเอาเนี่ยกับพระอาจารย์เพิ่นเนี่ยนะของดีเด้ออยู่อยู่ตรงนี้เลยลูก
เอาไว้มาสร้าง
เออ มาสร้างมาช่วยกันทำนี่
ช่วยสร้างช่วยทำสาธุสาธุ
เอาไว้นี่เนาะเออไว้ให้พระอาจารย์เพิ่น
เอาไว้นี่ก่อน เอาไว้นี่ก่อนเออ
ให้ให้คนรุ่นหลังมาเบิ่งเอา อ้าว อันนี้ก็ก็สิอันไปเอ่อผู้ใดเอาก็ เอาเงินถวายเพิ่นเงินถวายเพิ่นเอาเด้อลูกเด้อ ปู่ก็ขอ
เรียนเชิญสายชาญของพ่อปู่ศรีสุโธมยาศรีปทุมมาครับผมถ้าท่านใดสนใจเหรียญรุ่นมีทรัพย์รุ่นแรกของวัดป่าคำชนหรือว่าเพชรนาทั่งครับผมก็มาที่วัดหรือติดต่อพระอาจารย์ได้เด้อครับเด้อครับผมบุญผลาก็ขอจบคลิปสั้นๆไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านครับผมสวัสดีครับ